ฮัลโหลครับ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณม่อนครับสวัสดีครับ shake hand หน่อยน้อง สวัสดีเด้สวัสดีเพื่อนๆเด้สวัสดีเพื่อนๆเด้
สวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมอยากจะฝากถึงไอ้เฮียนี่นะฮะไอ้เด็กเฮียมอสซ่าไทยนะฮะ กูอ่านถูกป่าวะม่อน ม่อนกูอ่านถูกป่าวะอ่านดิ อ่านว่ามอสหรืออ่านว่ามอนวะมอสเนาะ มอสซ่า คือ กูดู channel มึงอะไอ้เฮีย พวกมึงอะเขาเรียกเฮียไอ้สัตว์เนี่ยคลิปมึงกากากไอ้สัตว์ โปรกงโปรแกรมควยยังเขียนอย่างนี้อยู่ยังกากไอ้เหี้ยจะมาปากดีกับ channel กู ดูมาปากดีเว้ยกูบาเลตก็ไหวกูดูตัวมึงนะกูบอกให้ ตัวมึงอะ กูจะพูดว่าไงดีวะ เดี๋ยวกูให้เพื่อนกูช่วยพิจารณา กูบอกให้ไอ้เหี้ย มึงยังต้องพึ่งของแจกอะ น่ะมาร้องโปงร้องโปฝีมือไม่มีมึงอย่าปากดีให้มาก ไอ้เหี้ยเด็กน้อยไอ้สัตว์ เด็กน้อยโถ เนี่ยเด็กน้อยเนี่ยอะไรเนี่ยสัตว์มึงบาเลตก็ไหวตัวมึงมีบาเลตเหรอของกูดูแล้วมึงก็ยังแค่โปรโมชั่นหน้าเว็บร้อยห้าสิบบาทเหรอวะ กูว่าไอ้เหี้ย เนี่ย มึงไวแน่เคยงั้นก็เชิญหน่อยไอ้เหี้ยนี่โชว์หน่อยเนี่ยกูพูดเองไอ้สัตว์ แต่คือมึงไม่เจ็บหรอกมึงไม่รู้กูอยู่ไหนอ่ะกูบอกให้ อย่าให้กูเจอแล้วกัน ไอ้สัตว์ เอาไงกับแม่งดีวะม่อน ถามถามความเห็นมึงหน่อย
หนังเหี้ยอะไรวะ
เออไอ้เหี้ยมาดูของกูก่อน ไอ้เหี้ยหนังไอ้เหี้ยนี่ไงหนังควยไม่รู้ไอ้สัตว์ เนี่ย กูรอคำตอบอยู่นะเนี่ย มึงคิดว่ามึงแน่จริงอ่ะหน้าตลาดเลยปะ ซื้อดาบมาร้อยเก้าเก้า ไอ้เหี้ยสองร้อยก็ได้สามร้อยได้เท่าไหร่ก็ได้ไอ้สัตว์หนึ่งหนึ่งกับกู โอเคป่ะ เนี่ยหรือถ้าไม่กล้าหรือมึงคิดว่ามึงจะมาแล้วมึงกลัวตาย มึงก็ฟ้องแม่มึงเลยบอกแม่ปกป้องหน่อย นะ มาปากดีอย่างนี้มันไม่เฟี้ยวมันไม่เฟี้ยวไอ้เหี้ย เนี่ยมึงซื้อดาบมาเลยเนี่ย เนี่ยสปาร์ต้าเนี่ยไอ้สัตว์ซื้อมาเลยไอ้เหี้ยอย่างเงี้ยก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ ไอ้สัตว์ อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้อย่างไหนก็ได้ไอ้สัตว์ อย่างนี้ก็ได้เนี่ยเนี่ยใหญ่ๆดีเนี่ยอย่างเงี้ย หรือมึงจะเอา หรือจะเอาอย่างนี้ อย่างนี้ก็ได้ไอ้สัตว์กูไม่กลัวหรอกเนี่ย มาเหอะเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย หรือมึงจะเอา อย่าง กูก็ได้ มึงจะเอาอย่างกูก็ได้นะเอ้ย อยู่ไหนวะ เอาเพื่อนกูน้อยไม่ต้องสนใจไอ้สัตว์กูแค่ทีมงานกูเยอะ ไอ้สัตว์ทีมงานกูเยอะแยะไอ้เหี้ยไม่ต้องห่วงหรอก เออ อย่างนี้ก็ได้เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเยอะๆดีเยอะแยะดีอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้เนี่ยอย่างนี้ก็ได้ สนุกนะ น่ะ อย่างนี้ไม่เอานะอย่างนี้ไม่เอานะ เนี่ยอย่างนี้มึงอย่าเอามาแทงกูนะ ม่อน ถ้าเกิดแม่งเอาอย่างนี้มาแทงกูเป็นไงวะ
โอ้ย
โอ้ยเหี้ยจักกะจี้จังเลยมึงอย่าให้กูจักกะจี้ตายจะให้กูขำตายวะ ฮะเฮ้ยอย่างนี้กูก็ไม่เอาไอ้เหี้ยพลาสติกไอ้สัตว์ นะอย่างนั้นกูไม่เอาแต่ถ้าจะเอาอ่ะกูต้องอย่างนี้ เนี่ยก็จะเอาจะไฟอ่ะกูต้องอย่างนี้ไอ้สัตว์หาซื้อเลย เนี่ยอย่าเอาแบบไหนก็ได้ไอ้เหี้ยของกูกูมีแล้วไอ้สัตว์ นะ เนี่ยอย่างนี้ก็ได้เนี่ยอย่างนี้ก็ได้เนี่ยพอดีพอดีมือเนี่ยเล็กๆเรียวๆเนี่ย ไอ้เหี้ย โอเคป่ะ นะ กูไม่อยากจะเหี้ยมาก กูอ่ะไม่ได้เก่งแต่ปาก นอกจอกูว่าได้ เด็กคีย์บอร์ดอย่างมึงอ่ะ กูไม่อยากเอาเรื่องหรอกไอ้เหี้ยแถวบ้านเรียกเหี้ย กูเอาเรื่องมึงไปอ่ะแม่งก็เหมือนแบบไอ้เหี้ยกูรังแกเด็กก็วะ ไอ้ม่อนบอกเลยถ้าเกิดกูเล่นแม่งอ่ะกูจะรังแกเด็กอะ เอาพูดพูดเลยพูดเลยใส่ไมค์เลยใส่ไมค์เลย
ฮะ
พูดใส่ไมค์เลยถ้าถ้ากูเล่นแม่งอ่ะกูเล่นไอ้เหี้ยเนี่ย กูจะเหมือนรังแกเด็กอะ
เหมือนดิครับ
เนี่ยคำพูดมึงเนี่ยเด็กไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกับมึงอ่ะกูเมื่อไหร่ก็ได้ นะ แล้วก็อีกลายหนึ่งไอ้เหี้ยลายนี้นี่กูรู้สึกกูเหม็นกูรู้สึกหมั่นไส้มันมานานละ อย่าให้กูเจอนะไอ้สัตว์เนี่ยกูจะเล่นแม่งเลย อันนี้แหละมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ คลิปไม่มีเสียงช่างมันนี่อ่ะกูลืมแก้ มาบอกกูปัญญาอ่อน ของมึงมีหรือเปล่า ไอ้เหี้ย เนี่ย ไหน หยกป๊อปป๊อปเหี้ยสัตว์จะมาป๊อปปะตีนกูเนี่ยแหละเอาไหม อะไรอ่ะก๊อปของเขามา โอ้โห บอกโหดมากไม่ใช่โปร channel มึงอ่ะยังไม่ดังอย่ามาปากดี ไอ้เหี้ย เด็กกับกูรู้มึงอ่ะเด็กไอ้สัตว์ นะ กูไม่อยากเอาเรื่องเด็กอ่ะ คือ ถ้าเกิดมึงอยากเจอเหมือนกันนะมึงเอาแบบไอ้เหี้ยนั่นอ่ะมีดอ่ะอย่างนั้นเลย เอามาเลยไอ้สัตว์หยกพอไอ้หยกป๊อปเนี่ยนะ เนี่ยไอ้เหี้ยหยกป๊อปเนี่ยเดี๋ยวกูจัดการไอ้สัตว์ เนี่ย มึงอย่าเอาอย่างนี้มานะอย่างนี้กูไม่เอานะไม่ดีไม่ดีอย่างนี้ไม่ดี เออไอ้สัตว์ มึงต้องเอาอย่างนี้มาเจอกับกูนะ อย่างเด็กเล่นเมื่อกี้ไม่เอานะ เข้าใจป่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยอย่าเอามาเจอกับกูกูจะเจอต้องอย่างนี้ซามูไรก็ได้แล้วแต่มึงร้อยเก้าเก้าอ่ะ นะเอามาเลยตามสบาย กูไม่เหี้ยอะไรมาก นะ ก็คือ ก็ กูมีตังค์อ่ะ กูจะทำเหี้ยก็ได้ ส่วนพวกที่ว่ามา อย่างนี้เออผมจะไปทำอะไรก็ ก็อีกเรื่องหนึ่ง วันนี้จะมาชี้แจงหลายเรื่องแต่เอาเรื่องเหี้ยนี้ก่อนไอ้พวกเด็กเหี้ยพวกนี้ที่มาชอบมาด่าเนี่ยมึงแน่จริงหรือเปล่า แน่จริงอ่ะสปาร์ต้าก็ได้ มีดก็ได้ มีดเด็กเล่นพลาสติกไม่เอาอันละห้าบาทสิบบาทอย่ามาแทงกูกูจะกระจี้กูขำตายไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์อย่าเอาอย่างนั้นมาไอ้เหี้ยกูฮากูไม่ชอบเออกูเข้าใจอ่ะกูชอบความจริงจังอ่ะ เออกูชอบความแน่ไอ้สัตว์ แล้วก็ อีกอันนึงก็เรื่องนี้จะชี้แจงหลายเรื่องนะเรื่องนี้ผมไม่ชี้แจงอ่ะเรื่องนี้ผมไม่คุยแล้วขี้เกียจคุย ฮัลโหลครับ เรื่องนี้ผมขี้เกียจคุยแล้วมันน่าเบื่อว่ะ มันน่าเบื่อจริงๆ ไอ้ที่นี่ผมถ้าจำไม่ผิดก็อันนี้แหละแต่แค่ว่าผมลบออก แต่อันเนี้ย โอ้ยดัง เนี่ยที่ผมมานั่งรีวิววันเนี้ยเออ พวกเด็กพวกนี้ก็ ถามกันมาละ ก็อยากให้ผมกลับไปนั่งเล่นแล้วผมก็เล่นอยู่ผมแค่ไม่ได้ถ่ายขี้เกียจถ่าย ไอ้ม่อน กูชวนมึงกลับมานั่งกูชวนมาเล่น X Shop มึงจะเล่นนะ เออไอ้เหี้ย ไอเนี่ยคือ อย่ามาปากดีนะไอ้พวกเด็กพวกเนี้ยคือเด็กพวกเนี้ยคือ นั่นแหละ เขาชื่นชอบกูไอ้เหี้ยกูทำ channel แค่สร้างสรรค์ก็สนุกสนานไม่ได้ปัญญามาโชว์ปัญญาอ่อนเหมือนพวกมึงอ่ะ เออไอ้เหี้ยเด็กพวกนี้เขาเขารู้ไงเขามีความคิดไอ้สัตว์เขาไม่ใช่แบบพวกมึง เนี่ยกูดูเนี่ยเออเขาก็เด็กไอ้เหี้ยแต่เขามีความคิดมากกว่ามึง เออแต่คือเด็กพวกเนี้ยโอเคครับเดี๋ยวผมกลับแน่ครับหลังปีใหม่อ่ะผมคงกลับไปนั่งเล่นอ่ะ หลังปีใหม่ผมกลับไปนั่งเล่นแน่ๆ แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่นะ อืมยังไม่ใช่ ต้องหลังปีใหม่ถึงจะนั่นแหละ ก็ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง เพจผมอะ เพจเนี้ย ก็ เอาไงดีไม่ค่อยเข้าอ่ะก็อย่าคิดมากแล้วกันนะ อย่าลึกซึ้งขอร้อง แล้วก็ ฝาก อยากจะฝากเหมือนกัน นี่เพจนี้ อยากจะฝากเพจนี้ พอดีมันเป็น เพจของ คือง่ายๆคือผม มาช่วยเขาแหละช่วยโปรโมทเขาเฉยๆซึ่งตามจริงผมก็ไม่ได้ไม่ว่าไม่ชอบอะไรนะ ผมชอบช่วย เออเนี่ยเพจเนี่ย มากดไลค์ให้เยอะๆหน่อยแล้วกัน นะ เออ เพจนี้ จะกดไม่กดก็ตามใจอะแต่เพจนี้ขอให้เยอะๆหน่อยเพราะว่า ผมมาช่วยเขาเฉยๆถ้าเขาได้สัก พันไลค์ผมก็คงไปอ่ะเออแต่ตอนนี้ก็คงช่วยอยู่แต่เพจเนี้ย มากดก็มากดไม่กดก็ไม่ต้องกดผมไม่ได้ขอให้คุณมากด แต่เพจนี้ขอช่วยกดหน่อยนะครับก็ ขอบคุณมากเฮ้ยม่อนมึงจะฝากอะไรถึงพวกเด็กนักเลงบ้างวะ ฮะ อยากจะฝากอะไรถึงมัน
ไม่รู้
มึงไม่ฝากจริงเหรอ ไม่ฝากจริงอะ เฮ้ยกูให้อีกทีหนึ่ง สมมุติว่ามึงเจออย่างกูอะมึงจะทำยังไง เออ เออในฐานะ
ไม่รู้อ่ะ
ในฐานะมึงกับกูเป็นพี่น้องกัน นะ เฮ้ยไม่ไม่ใช่อีเหี้ยมึงมึงมานี่ก่อนเออผู้ร่วมรายการที่ดีอะเดี๋ยวกูจะให้เครดิตมึงด้วยม่อนเด็กโลก เนี่ยถ้าเกิดมึงสมมติมึงเจออย่างกูมึงจะทำไง มึงจะทำไงอะถ้ามึงเจออย่างเงี้ยมึงทำไงเนี่ยเจออย่างเงี้ยเจออย่างเงี้ย เนี่ยปากดีเนี่ยปากดีเนี่ย เนี่ย
เตะปากเลยสัส
เอาดังๆเอาดังๆให้ได้ยิน
เตะปากแม่งเลยเนี่ยเหี้ย
เอาดังๆใส่ไมค์เลย
ปากเตะปากแม่งเลย
เตะปากเลยเหรอ เฮ้ยไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี้ต้องหักแขนหักขามั่ง
ไม่ต้องหักแขนหักขา
เฮ้ยหักแขนหักขาไปเลยไอ้เหี้ย
ตอนแม่งสำนึกเลย
เออเดี๋ยวกูต่อยให้หน้าสั่นเลยสัตว์ แน่จริงอ่ะ วัดไซได้ กูอ่ะไม่ใหญ่หรอกกูต่อยไม่เก่ง หมัด
เอ้ย
หมัดมวยกูไม่เป็นไอ้เหี้ย แต่เชิงแต่เชิงล้างผลาญนะกูเยอะแยะไอ้เหี้ย
แค่ เชิญกูดีเท่านั้นเอง
เออ เฮ้ยเชิงกูดีเชิงกูไม่ถึงขนาดนั้นแต่เชิงกูดี เออก็คงจะ แค่นี้แหละนี่ ดูเดสก์ท็อปกู มึงไม่ต้องงงไอ้เหี้ยกูนั่งอยู่ร้านเกม
อยากจะเล่นนะอยากจะเล่น
ฮะ เอาล่ะ ก็คงจะจบแค่นี้นะ ก็พวก
หลายที่แล้ว
พวกอย่างนี้ก็แฟนคลับกูนี่ก็ นั่นแหละ ก็จะบอกไว้เลยว่าอีกพักนึงกลับมานั่งเล่นแน่ๆแหละแต่ไม่ใช่ตอนนี้ นะหลังปีใหม่แน่ๆแหละ ไปละบ๊ายบายจุ๊บปูจุ๊บ